ครับ พี่ขามง่วงหนูก็ไปนอนเลยลูก ง่วงน้องก็ไม่นอน จะตื่นเช้าไปด้วยทำไมอะลูก คนเก่ง หรือว่านอนในกระบะ นอนในกระบะตัวเองเหรอลูก เอ้ย ขี้หมูเอ้ย ง่วงแล้วทำไมไม่ไปนอนนะคะ คนเก่งของแม่ ใครชื่อน้องขี้หมู นั่นแน่ หนาวหนาว ทำท่าหนาวทุกคนดู ทำท่าหนาวนะ แต่ก็ไม่ไปนอนข้างในหมู <laughs> สวัสดีครับ พี่ขาม แง่ <laughs> ใครชื่อน้องขี้หมู ขามขี้หมูอ่ะ อีตลอดพี่ขามอะ อ่ะ นอนซะ นอนซะ ง่วงหนูก็นอน มาทักทายพี่ๆ FC ไม่รู้จะเหลืออยู่หรือเปล่า ของพี่ขาม เพราะแม่ไม่ค่อยลงคลิปเลย ใครชื่อน้องขามขี้หมู กัม กัม เอ๊ะ ทำอะไร อะ ทำอะไรอยู่ <laughs> หนูหนังอะ พี่ขาม ใครไปเที่ยว ไปไหม ไป เร็ว พี่ขาม แน่ เดี๋ยวนี้ชินแล้ว ชินแล้ว ชินแล้ว แม่ออกไปเที่ยว ไม่สนใจอะ เพราะแม่ชอบหลอก <laughs> หลอกก็เลยไม่ไปใช่ป่ะขาม ทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร <laughs> จุ๊บเหรอ จุ๊บค่ะ จุ๊บใครครับ <laughs> อ้าว ขี้หมูเหรอ อ้าว ง่วง ง่วงแต่ก็ไม่ไปนอน งงนะ เอางงนะ คนง่วงแต่ไม่ไปนอนเนี่ยฮะ